สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับรายการ Moscow Hunting ที วี นั่นเองครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft พี อี Pocket Education หรือ เอ็ม พี เอ็ม พี เอ็ม ซี พี อี นั่นเองครับ วันนี้ก็มารีวิว เซิร์ฟ เอส ดี นั่นเองนะครับ ได้ข่าวว่ามีห้องลับนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะบอกไปให้ดูเลยนะ มาเออ สองทางนี้ เออเอาทางนู้นทางนี้ เอาทางสโนว์นะที่มันเป็นน้ำ โอเคเบาเสียงกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เบาเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้นะคะก็ นี่ครับ ตรงเนี้ย กระโดดขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตัวหนังสือมากัน โอเคมาล็อบบี้เรียบร้อย กระเด็น โอเค จะจะลงทางน้ำไม่ได้นะ แค่ขุด เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลี้ยงน้ำ น้ำนี่ปลอดภัยกับชีวิตครับ ตรงไหนนะ เจ้าจงบอกมา เจ้าอยู่ตรงไหน จงบอกมา ถ้าไม่บอก เดี๋ยวฆ่าเลย โอ้ย มาแล้วครับ นี่นะครับ เนี่ยอยู่เนี่ย เนี่ยอยู่แถวๆเนี้ย ขุดรูเลยนะเอากดกดกดดู นี่ไง กระโดดขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ แล้วก็ฮะ ถ้ามันภาพอย่างนี้ให้กดเดินหน้าไปเลย นะ เขาบอกว่า คุณโง่นี่นะคุณอยู่ในห้องลับของผมได้ไง Yes this is เอ่อ อะไรนะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นห้องลับอย่างหนึ่งนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทางน้ำก็ได้ทางน้ำ ทางน้ำจะง่ายกว่านะครับ แต่สำหรับคนที่เขาเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงน้ำครับ นี่ไง โอเคเฮ้ย มีแท็กเกิลด้วยเว้ย โอ้โห กินมัน เอ้า แท็กเกิล รอด้วยผมอยากเล่นกับคุณ แท็กเกิล แล้วก็มีบั๊กอย่างหนึ่งนะตรงนี้นะ เนี่ย เนี่ย มันสามารถขึ้นได้อะ ครับมันเป็นบั๊กเหมือนกัน ตอนนั้นผมก็ลา ผมกระโดดเงี้ยลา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  what โอเค เดี๋ยวถ้าไม่ได้ตามหนึ่งเดี๋ยวผมจะเลิกแล้วนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะ กดไลค์ด้วยเถิดนะ sub ด้วยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ากด sub เดี๋ยวผมจะออกคลิปดีทุกวันเลยนะ ถ้ากดนะกด sub ทุกวัน เอ้ย กด sub เยอะเดี๋ยวผมจะออกคลิปทุกวันเลย โอเค โอ้ โอ้ มาถึงนี่ก็บุญแล้ว โอเคครับนี่ก็เป็นทั้งเกมนั่นเองนะฮะ What วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ